นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้รายการของเรามาช้าไปประมาณ12นาทีนะครับก็คิดว่าอาจจะจบช้าลง12นาทีจะได้หายกันใช่ไหมครับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนของไทยทีวีสีช่อง 9 อสมท แล้วก็มวยที่เวทีสำโรงและบริษัทยอดมวยดังเป็นผู้ผลิตรายการนี้ท่านทั้งหลายก็คงจะกระวนกระวายใจใจจดใจจ่อแต่ไม่เป็นไรครับมวยคู่ดีๆคู่ที่จัดไว้สำหรับการถ่ายทอดเราก็ดึงมาจนให้ท่านได้ชมครบทุกคู่นะครับจะเริ่มด้วยคู่แรกของการถ่ายทอดผมว่าแฟนมวยจริงๆเนี่ยพอได้ยินเสียงปี่เสียงกลองคงไม่อยากจะเห็นหน้าผมใช่ไหมครับงั้นขึ้นไปบนเวทีดีกว่าครับผมจะได้แนะนำนักมวยในคู่ที่3คู่แรกของการถ่ายทอดนี้ให้ท่านได้รู้จักนะครับ ฝ่ายแดงชื่อชาญณรงค์ เกียรติมงคล ฝ่ายแดงน้ำหนัก132ปอนด์ชาญณรงค์เกียรติมงคลนี่ก็เป็นน้องชายของสมทรงเกียรติธรณี ซึ่งก็ฮือฮากันไปเมื่อเสาร์ที่แล้วนะครับกรรมการไม่ยอมตัดสินครับ ก็เชื่อกันว่าน้องชายก็คงจะไม่ ติดเชื้อหรือเป็นกรรมพันธุ์มาจาก พี่ชายนะครับ ชาญณรงค์เกียรติมงคลนี่ชื่อจริงชื่อนรงค์หอมโคกคออายุ20ปี ไม่เคยมากรุงเทพเลยครับ เป็นคนขอนแก่นครับไม่เคยมากรุงเทพเลย ชกมาทั้งหมด50ครั้งแล้วชกชนะ35ครั้งแพ้15ครั้งครั้งสุดท้ายชนะน็อกธนูอินพิชิตศึกยก3ที่ขอนแก่น หัวหน้าคณะและผู้จัดการคือมงคลเจริญเหล่า ผู้ฝึกสอนคือสวัสดิ์เจริญเหล่า สำหรับคู่ชกคือใหม่สดจอลูกสมุทรนักมวยเจ้าถิ่นครับเป็นคนที่สมุทรปราการแห่งนี้น้ำหนัก132ปอนด์ชื่อจริงชื่ออย่างกับผู้หญิงนะครับท่านผู้ชมชื่อนินยารัตน์ นีอำนาจอายุ22ปี นะฮะชื่อนินยารัตน์ครับ เป็นชาวสกลนคร ชกมาแล้ว60ครั้งชนะ43ครั้ง แพ้17ครั้ง ครั้งสุดท้ายชนะน็อกเลิศนิมิตอยุทธนากร ยก2ที่จังหวัดสกลนคร หัวหน้าคณะก็ชื่อชรินเนื่องจำนงนี่ฝ่ายน้ำเงินนะครับ ผู้ฝึกสอนครูฝึกสอนก็เป็นนักมวยเก่าครับชื่อจอมตะบันสสิทธิชัยครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คณะกรรมการบริษัทยอดมวยดังและคณะกรรมการเวที สำโรงได้มีการประชุมปรึกษาหารือกันในอันที่จะหากฎหากติกาหาข้อยุติต่างๆเพื่อจุดมุ่งหมายอันเดียวครับคือให้มวยชกสนุก เพราะฉะนั้นมวยที่เราทำการถ่ายทอดในรายการศึกยอดมวยดังของช่อง 9 นั้น แพ้ชนะหรือว่าการมีส่วนในเรื่องของการพนันขันต่ออะไรกันนี่เราไม่รับรู้นะครับเรายึดถือข้อเดียวว่ามวยขึ้นมาต้องชกสนุก ถ้าชกไม่สนุกกรรมการเห็นว่า ชกไม่มีฟอร์มไม่สมศักดิ์ศรีมวยไทยเนี่ย กรรมการจะไม่ตัดสินครับจะงดการชกขอให้ชกสนุกอย่างเดียวเพราะถือว่านักมวยทุกคนผ่านการตรวจสภาพจากหมอมาแล้วนะฮะขอยืนยันว่าเรายึดถือการชกสนุกรักษาศักดิ์ศรีมวยไทยและเลือดมวยไทยเอาไว้เป็นสำคัญครับจะแพ้ชนะจะติดปลายนวมจะพนันขันต่อกันอย่างไรเราไม่รับรู้นะครับสำหรับรายการนี้คุณสืบพงศ์ครับจะเป็นผู้บรรยายครับคุณสืบพงศ์ศรีประเสริฐขอเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ คู่ที่3นะครับท่านผู้ชมระหว่างชาญณรงค์เกียรติมงคลฝ่ายแดงน้ำหนัก132ปอนด์ ใหม่สดจอลูกสมุทรน้ำหนัก132ปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงินนะครับ ชาญณรงค์เกียรติมงคลนะครับเป็นฝ่ายเดินเข้าหา ทั้งคู่จดเอาซ้ายออกด้วยกันทั้งคู่เป็นมวยถนัดขวากรรมการผู้ตัดสินบนเวทีกรรมการสมบัติทองล้วน กรรมการให้คะแนน2ท่านกรรมการศรีนินมีเพชรและกรรมการสมหมายชูทอง ชาญณรงค์ถีบหน้าเลยนะครับแต่พลาดไปเตะขวาพลาดไปอีก ใหม่สดพยายามฉากออก เอามือยันกันไว้ใหม่สดเตะขวาเข้าพับนอก เพิ่งเป็นยกแรกนะครับท่านผู้ชมขอสรุปผลการแข่งขัน สำหรับวันนี้นะครับถวันวงเวียนใหญ่แพ้คะแนน คมพิฆาตเกียรติเฉลิมชัยคู่ที่2เพชรนรินทร์พิชิตศึกแพ้คะแนนสมิงทองอยุทธนากร และคู่สำรองโกวิทพิษณุราชันชนะคะแนนโบอิงสอปัตตนัยนะครับ ชาญณรงค์พยายามต่อยหมัดนะครับ ชาญณรงค์พยายามเดินเข้าหาถูกไปสดถีบซ้ายยันไว้ รูปร่างไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบแล้วครับ ใหม่สดต่อยขวาเข้าที่ลำตัว ชาญณรงค์ต่อยขวาเขาคู่ตีศอกขวา แลกศอกขวากันนะครับตอนนี้ ชาญณรงค์พยายามต่อยขวาพลาดไปเดินเข้าหา ตีศอกซ้ายเข้าไปหน้า ชาญณรงค์เดินกันต่อยขวาสดตีศอกขวาทั้งคู่แลกศอกกันนะครับถูกศอกอย่างจังด้วยกันทั้งคู่
ยกหนึ่งไม่ต้องดูเชิงครับ
ยกไม่ต้องรอครับ ชาญณรงค์ต่อยขวาพลาดไปต่อยขวาถูกใหม่สดต่อยขวาดักไว้ ใหม่สดต่อยขวา ชาญณรงค์ตีศอกขวาใหม่สดเตะขวา ชาญณรงค์ต่อยขวาเข้าลำตัวนะครับ ใหม่สดพยายามตีศอกขวาถากหน้าผากไปนะครับ ชาญณรงค์ต่อยขวาเข้าลำตัวถูกใหม่สดต่อยขวาเข้าไปหน้า ชาญณรงค์ต่อยขวาชาญณรงค์ต่อยขวาเข้าที่หน้า ตีศอกขวาเข้าที่โหนกแก้ม ใหม่สดตีศอกขวา ชาญณรงค์ตีศอกซ้ายนะครับถูกใหม่สดตีเข่าซ้าย แยกกันออกไปเอง ใหม่สดพยายามต่อยขวา ใหม่สดตีศอกขวา ทั้งคู่นะครับลากศอกลากด้วยกันทั้งคู่ใหม่สดล้มลงไป ชาญณรงค์เตะขวา ใหม่สดเตะขวาชาญณรงค์ต่อยขวาเข้าปลายคอต่อยขวากรรมการล้มลงไปแล้วกรรมการนับ1 2 5 6 7 8 9ให้ชกได้หมดยกที่หนึ่ง
สำหรับชาญณรงค์เกียรติมงคลนั้น สมทรงเกียรติธรณีพี่ชายก็ขึ้นมาให้น้ำนะครับไม่เคยเข้ากรุงเทพเลยครับชาญณรงค์วันนี้เหมารถอีซูซุร้อยแรงเอาพาชาวขอนแก่นมาเชียร์ครับ
ยกที่สองครับท่านผู้ชมไม่ต้องฟังนะครับชาญณรงค์ต่อยขวา ชาญณรงค์ต่อยขวาที่สองต่อยขวาที่หน้าต่อยขวา ชาญณรงค์ต่อยขวา ไม่กดแรกเข่านะครับโยนเข่าไม่กดต่อยขวา ชาญณรงค์ตีศอกขวาโต้กลับไป ชาญณรงค์ต่อยขวา ไม่กดต่อยขวาหน้าต่อยขวา ชาญณรงค์ต่อยขวา แตกกันไม่มีหยุดครับท่านผู้ชม ชาญณรงค์ต่อยขวาต่อยขวาก็ไปหน้าต่อยขวาไปหน้าต่อยขวาตีศอกขวาต่อยขวาต่อยขวาต่อยขวาชาญณรงค์ต่อยขวา ชาญณรงค์ต่อยขวา หมดยกไปแล้ว กรรมการนับนะครับ6 7 8 9 10เป็นอันว่า ชาญณรงค์เกียรติมงคลนะครับเป็นฝ่ายชนะน็อกเอาท์ในยกที่2โดยต่อยหมัดขวาก็ที่ปลายคางนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่านึกถึงมวย OG